ลายมือสุดท้ายของหลวงพ่อคำเขียน ที่เขียนเป็นข้อความว่า ขอพวกเราอนุญาตให้หลวงพ่อตาย เป็นข้อความที่งดงามที่สุด เป็นข้อความที่ผมน้ำตาไหลขณะที่อ่านข้อความนี้ มันเป็นข้อความทำให้ผมรู้ว่า ชีวิต ของหลวงพ่อคำเขียนท่านพูดแล้วเราก็ฟังอยู่เสมอเหมือนกันนะ คือหลวงพ่อคำเขียนเล่าให้ผมฟังว่าตอนท่านป่วยที่โรงพยาบาลจุฬา ตอนครั้งแรกกันนะแล้วท่านลงไปอยู่ท่านหมดสติไปเลยนะเพราะมัน แล้ววันนี้ท่านรู้สึกตัวท่านลืมตามองไปข้างนอกกระจกที่มีคนมาแอบไปเยี่ยมท่านแล้วดูนะท่านมีบอกมีดวงตาหลายคู่มองมาที่ท่าน พอท่านรู้สึกตัวท่านอยากจะให้เขาเหล่านั้นรู้ว่าท่านรู้สึกตัวท่านจึงพยายามยกมือขยับมือเนี่ยนะ ปรากฏว่าเพียงแค่ท่านขยับมือลูกศิษย์ที่จ้องอยู่แล้วนะครับตื่นกระหนกแตกตื่นด้วยความตื่นกระตกว่าหลวงพ่อรู้สึกตัวแล้วหลวงพ่อรู้สึกตัวแล้ว ในช่วงขณะนั้นนะท่านเล่าให้ผมฟังบอกว่า โอ้ เพียงแค่เรารู้สึกตัวขยับมือเขาก็ดีใจกันใหญ่ และหลังจากนั้นมาท่านรู้ว่าการ ดำรงสังขารอยู่นี่มันเป็นความปรารถนาของศิษย์ที่เขามีความปรารถนาท่านจึงพยายาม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 ที่จะอยู่แม้บางสิ่งบางอย่างท่านไม่ปรารถนาต้องการเมื่อลูกศิษย์คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างท่านอยู่ก็ยอมให้เขาปฏิบัติต่อท่านอย่างไรก็ได้จะเจาะจะทำอะไรก็ได้แต่สุดท้ายท่านก็มีความหมายว่าท่านคงทนไม่ได้ท่านคงรู้ไม่ฝืนท่านจึงพูดเสมอว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันจะต้องดับสลายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในความหมายนี้นะครับเป็นความหมายที่งดงามเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่ ผมเคารพหลวงพ่อคำเขียนมาก่อนหน้านั้นแต่วันที่ผมไปนั่งอยู่ต่อหน้า สรีระซึ่งไร้วิญญาณของท่านและอ่านข้อความที่ถูกขยายไว้ติดใส่กรอบไปเนี่ย ผมรู้สึกได้ถึงความหมายของครูที่ยิ่งใหญ่ที่เปิดเผยความหมายของการมีชีวิตอยู่ที่ทำให้ผมได้ประจักษ์แจ้งว่าคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตอยู่คือการที่เราทำให้ชีวิตของเรา เกื้อกูล เกื้อหนุนต่อเพื่อนมนุษย์ที่เราอยู่ร่วมโลกนี้กัน ผมยังพูดเสมอผมมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้มีโอกาสอยู่ต่อหน้าคนที่เราอาจจะบอกว่าไม่รู้จักกันโดยทางสังคมแต่รู้จักกันทางความหมายอะไรบางอย่าง ช่างมีความหมายที่งดงามที่เราได้เจอกันอย่างน้อยๆเพื่อจะให้ยืนยันให้ทุกท่านรู้ว่า ผมมีความสุขเป็นล้นพ้น แม้ร่างกายจะชราภาพมากแล้วแม้ความจำจะเสื่อมมากแล้วแต่ความสุขที่มันเกิดขึ้นคือความสุขที่เราได้เกิดมาพบกันเจอกันนี่เป็นคุณค่าอันอเนกอนันต์ที่ยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ผมชอบมีคำพูดที่เป็นลักษณะที่ไม่ต้องให้คิดมาก ผมรู้สึกมีความสุขเหลือเกิน ที่เราได้นัดหมายมาเจอกันบนโลกใบนี้และวันนี้เราได้เจอกันแล้วครับ